คุณหรือเปล่าคะที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องทำทุกอย่างเองทั้งหมด เพราะคุณไม่ไว้ใจใคร เพราะคุณเห็นว่าไม่มีใครสามารถจะมาทำแทนคุณได้ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเท่านั้นที่จะทำทุกอย่างได้ perfect ทั้งหมด เหนื่อยไหมคะ คุณรู้สึกเหนื่อยไหมคะ วันนี้ค่ะ การที่คุณทำเองแน่นอนที่สุดค่ะ มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ มันจะได้ทุกอย่างตามความตั้งใจของคุณ ทุกอย่างมันจะได้ดั่งใจคุณไปหมด คุณอาจจะเคยจ้างลูกน้องมาละ แต่ทำไม่ได้ดั่งใจเลย ให้ทำซ้ายทำขวาไปทำขวา ให้ทำอย่างไปทำอย่าง ผลลัพธ์ออกมาไม่เคยเป็นที่น่าพอใจเลย คุณก็เลยแก้ปัญหามันด้วยการที่คุณทำเองทุกอย่าง จริงๆไม่ผิดนะคะที่คุณจะทำเองค่ะ ถ้าหากวันนี้คุณยังไม่ได้ต้องการที่จะเติบโตไปมากกว่านี้ ถ้าหากวันนี้คุณยังจะแค่อาอยากมีกิจการในสเกลเท่านี้ แต่ถ้าหากวันหนึ่งค่ะ คุณมีเป้าหมายที่โตมากขึ้น ถ้าหากคุณมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น อยากให้ธุรกิจมันโตมากขึ้น คุณจะทำยังไงคะ คุณจะยังสามารถทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้หรือเปล่า ไม่มีใครเดินขึ้นภูเขาสูงได้ด้วยตัวคนเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ถ้าหากคุณเริ่มที่จะมีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ อยากที่จะโตธุรกิจตัวเองให้มากขึ้นเนี่ย คุณอาจจะต้องฝึกที่จะไว้ใจคนอื่นค่ะ แล้วทำยังไงล่ะถึงจะทำให้คุณสามารถที่จะไว้ใจลูกน้องหรือไว้ใจทีมของคุณได้ สิ่งหนึ่งเลยค่ะ ที่จอยอยากบอกเนอะนั่นก็คือว่า ไม่มีใครนะคะที่จะเก่งเท่ากับเราหรอกค่ะ เท่านี้เราคิดว่าโอ๊ยฉันเป็นเจ้าของธุรกิจ ฉันเก่งไอเด็กพวกนี้มันไม่ได้เรื่อง แน่นอนค่ะ คนเราทุกคนน่ะมันไม่เหมือนกัน มันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจก่อนว่า คนเราเรียนรู้มาไม่เท่ากัน เข้าใจไม่เท่ากัน ถ้าหากเขาเก่งเท่าคุณ เขาก็เป็นเจ้าของกิจการเหมือนคุณไปแล้ว ดังนั้นค่ะ หน้าที่หรือสิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือ ฝึกเขาขึ้นมาค่ะ เทรนเขาขึ้นมาค่ะ ให้ pattern เขาค่ะ ให้โมเดลเขาค่ะ สอนเขาค่ะ ทำให้เขาเรียนรู้ค่ะ ฝึกให้เขาเก่งมากขึ้นมากขึ้นค่ะ อย่าปิดกั้นว่าคุณคือคนเดียวในโลกนี้ที่จะทำมันได้ แต่ลองเปิดใจ ฝึกซ้อมฝึกฝนใครขึ้นมาเพื่อมาเป็นทีมงาน คุณต้องการทีมงานเพื่อที่จะเดินขึ้นเขาสูงค่ะ แล้ววันนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ อย่าลืมพิมพ์ว่ามีประโยชน์มาบอกจอยด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ